สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆ คนมองข้าม นั่นก็คืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนั่นเอง ในช่วงที่ราคาน้ำมันผันผวนแบบเนี้ยการรู้ว่ารถของเรากินน้ำมันมากน้อยแค่ไหน มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะสาย touring แบบเราเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณสามารถคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองได้ มันจะสามารถ save cost ควบคุมค่าใช้จ่าย และช่วยให้เราดูแลรักษารถของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยนะฮะ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากเลยครับผม เริ่มจากก่อนที่เราจะออกทริปให้เราเติมน้ำมันเต็มถัง แล้วก็จดเลขไมล์ไว้ หรือว่ามอเตอร์ไซค์ใครที่มีระบบจัดทริป คุณก็กด reset trip ครับผมเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าทั้งทริปเนี้ยเราขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับเนี่ยเราขับไปกี่กิโล พอคุณเติมเต็มถัง คุณก็ขับใช้งานตามปกติเลยครับผม แต่พอคุณไปเที่ยวกลับมา คุณก็กลับมาเติมน้ำมันที่ปั๊มเดิม หรือว่าเป็นน้ำมันใกล้บ้านคุณครับ ให้เต็มถังอีกรอบนึง แต่รอบนี้เราจะต้องถ่ายหน้าปัดตู้เติมน้ำมันไว้นะครับว่าคุณเติมทั้งหมดกี่ลิตร ราคาน้ำมันในวันนั้นน่ะมันลิตรละกี่บาท ให้คุณถ่ายรูปเอาไว้นะครับผม จากนั้นเราก็เอาปริมาณน้ำมันที่เติมหารด้วยระยะทางที่วิ่งไป ก็จะได้อัตราการสิ้นเปลืองครับผม ตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยไปเที่ยวภูสอยดาวมา ผมขับทั้งหมด 1,166 กิโล ผมเติมน้ำมันทั้งหมด 45.356 ลิตร ผมก็เอา 1,166 เนี่ยหารกับ 45.356 มันก็จะออกมาเป็น 25.707 นี่คืออัตราการสิ้นเปลืองมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบัน ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองแต่ละรอบที่เราไปเที่ยวเนี่ยตัวเลขมันจะไม่เท่ากันนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับ จังหวะขี่แซงบิดกระชากบ่อย ก็จะกินน้ำมันเยอะ คุณขับแบบนิ่งๆเลยครับผม ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80-90 อันเนี้ยก็จะประหยัดมาก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผม ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ฝันดีครับ บ๊ายบาย